ณแผ่นดินจีนช่วงปลายราชวงศ์ฮั่น ท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวกลับมืดครึ้มด้วยฝุ่นควันจากไฟสงครามและการฉ้อราษฎร์บังหลวง เล่าปี่ ชายหนุ่มผู้สืบเชื้อสายราชนิกุลที่ตกยาก นั่งอยู่ริมทางในเมืองตุ้นกวน ในตาของเขาเศร้าสร้อย ขณะทอดมองไปยังเกือกฟางที่ตนเองถักขาย ท่านพ่อ เล่าปี่พึมพำกับตัวเอง มือลูบสัมผัสกระบี่เก่าคร่ำคร่าข้างกาย ข้ามีสายเลือดมังกรไหลเวียน แต่เหตุใดมือคู่นี้กลับทำได้เพียงถักฟางเพื่อแลกเศษอาหาร ในขณะที่ชาวบ้านกำลังร่ำไห้เพราะโจรผ้าเหลือง ปมในใจของเล่าปี่ไม่ใช่แค่ความยากจน แต่คือความรู้สึกผิดที่เขามีพลังใจที่ยิ่งใหญ่ แต่ไร้ซึ่งกำลังพล เขาปรารถนาที่จะกอบกู้แผ่นดิน ไม่ใช่เพื่อชื่อเสียง แต่เพื่อลบภาพความอนาถาของแม่ที่ต้องทนหนาวในกระท่อมที่ผุพัง ในขณะที่ความสิ้นหวังกำลังกัดกินใจ เสียงตวาดดังกัมปนาทก็ดุจดังสายฟ้าฟาดลงกลางตลาด เตียวหุย ชายร่างยักษ์หน้าดำขลับ หนวดเคราดังเข็มเหล็ก ทุบโต๊ะเนื้อด้วยความเดือดแค้น ไอ้พวกขุนนางกังฉิน พวกมันกินเหล้าบนกองเลือดของราษฎร เตียวหุยตะโกน เขาไม่ใช่แค่คนมุทะลุ แต่เขาคือคหบดีผู้มั่งคั่งที่รังเกียจความอยุติธรรม จนไม่อาจทนนั่งกินนอนกินบนกองสมบัติได้อีกต่อไป เขาแสวงหาใครสักคนที่มีบารมีพอจะนำทางพลังทำลายล้างของเขาไปในทางที่ถูกที่ควร สายตาของทั้งคู่ประสานกันที่หน้าร้านเหล้า เล่าปี่เห็นความจริงใจที่ดุดัน เตียวหุยเห็นความเมตตาที่สงบนิ่ง แต่ก่อนที่ทั้งสองจะทันได้เอ่ยปาก ชายผู้หนึ่งก็เดินเข้ามาในรัศมีแสงแดดที่ส่องลงมาพอดี ชายผู้นั้นสูงสง่า หน้าแดงดั่งผลพุทราสุก หนวดเครายาวงามจรดดอก เขาคือกวนอู กวนอูไม่ใช่คนธรรมดา แต่เขาคือผู้ลี้ภัยแห่งคุณธรรม เขาต้องระหกระเหินหนีคดีฆ่าปลัดอำเภอที่รังแกชาวบ้านมานานหลายปี ความกดดันจากการถูกตามล่าและความโดดเดี่ยวทำให้เขาเป็นคนประหยัดคำพูด แต่ทุกคำที่เอ่ยออกมากลับหนักแน่นดังขุนเขา ข้าเห็นประกาศรับสมัครอาสา กวนอูเอ่ย แต่แผ่นดินนี้ต้องการมากกว่าแค่ทหารอาสา มันต้องการพี่น้องที่พร้อมจะตายแทนกันได้ ภายใต้ต้นท้อที่กำลังออกดอกสะพรั่ง กลีบดอกสีชมพูร่วงหล่นลงบนโต๊ะเซ่นไหว้ที่วางด้วยหัวสุกรและแพะขาว บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด ราวกับธรรมชาติกำลังเป็นพยานให้แก่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เล่าปี่คุกเข่าลงเป็นคนแรก ตามด้วยกวนอูและเตียวหุย ทั้งสามถือจอกเหล้าขึ้นเสมออก ข้าเล่าปี่ แม้จะมีชาติกำเนิดต่างกับพวกท่าน แต่หัวใจของข้าเต้นเพื่อราษฎรเหมือนกัน ข้าเบื่อหน่ายสงครามที่ไร้ความหมาย ข้าต้องการสร้างโลกที่เด็กๆไม่ต้องกำพร้า เพราะคมดาบของโจรชั่ว ข้ากวนอู ลี้ภัยมาครึ่งชีวิต หาความสงบไม่ได้ วันนี้ข้าขอวางดาบที่ใช้เพื่อการแก้แค้นส่วนตัว แล้วจับง้าวมังกรเขียวเพื่อพิทักษ์ความยุติธรรมเคียงข้างท่าน ข้าเตียวหุย มีแต่แรงกายและทรัพย์สิน ข้าขอถวายตัวเป็นโล่ให้ท่านพี่เล่าปี่ ใครหน้าไหนกล้าขวางทางสว่างของพี่ มันต้องผ่านคมหอกของข้าไปก่อน ทั้งสามประสานเสียงพร้อมกัน ท่ามกลางกลิ่นหอมของดอกท้อ และควันธูปที่ม้วนตัวขึ้นสู่ท้องฟ้า แม้ไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวกัน แต่ข้าพเจ้าทั้งสามขอตายวันเดือนปีเดียวกัน หากผู้ใดทรยศต่อคำสัตย์นี้ ขอให้เทพยดาฟ้าดินพิฆาตเข็นฆ่าให้ถึงแก่พิบัติ เมื่อเหล้าจอกนั้นถูกดื่มจนหมดสิ้น ความมหัศจรรย์ก็บังเกิด ลมพายุหมุนลูกเล็กๆ พัดวนรอบตัวทั้งสาม กลีบดอกท้อปลิวว่อนกลายเป็นม่านสีชมพูห่อหุ้มกาย ราวกับจิตวิญญาณแห่งขุนเขาและท้องฟ้า ได้รับรู้ถึงจิตแห่งมังกรที่กำเนิดขึ้นพร้อมกันถึงสามดวง จากคนขายเสื่อฟาง คนหนีคดีและคนฆ่าสัตว์ บัดนี้พวกเขาได้กลายเป็นสามวีรบุรุษที่โลกจะไม่มีวันลืมเลือน